ตอนนี้คนใช้ความรู้ความสามารถของตนเองนะครับหาอาชีพเลี้ยงตนเองถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วครับ
อืม อืม
73 ปีนะแต่ทำศิลปะชั้นสูงเนี่ยครับ
อะไรเอ่ย
สร้างเรือสุพรรณหงส์นี่ครับเห็นไหม73
โอ้โห
แล้วครับท่านนี้ครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านสวนสุขครับซอยบางปูที่ถนนติณสูลานนท์ตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลาครับ ท่านช่างวีรพงษ์โพธิราชครับอายุ 73 ปี วันนี้มีลูกค้าเข้าไปเยี่ยมชมเยอะแหละครับนี่นะเอาขอเรียกว่าคุณลุงคุณลุงก็แล้วกันครับ คุณลุงนั้นเป็นคนที่ชอบสร้างประเภทที่บอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแฮนด์เมดครับโดยเฉพาะเรือเห็นไหมครับสุพรรณหงส์ทองคำหมีครับก็คือว่ามีเคลือบด้วยครับด้วยทองคำไปนิดนึงนี่นะ บอกว่า เรือมงคลนี่มันสร้างยากนะครับแต่ตนเองมีความประทับใจสมัยที่อยู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เป็นเด็กแล้วครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระดำเนินนะครับทางชลมารคอย่างนี้เห็นตลอดครับ ก็เลยประทับใจครับก็เลยมาสร้างเรือสุพรรณหงส์ทองคำ ปรากฏว่าคนเห็นนี่ครับชอบมากเลยแต่มันสร้างยากครับ ต้องใช้ฝีมือมากเลยลำละประมาณสัก3 ถึง 10 วันต่อลำครับ เป็นเรือมงคลครับ ท่านสร้างขายนะครับราคาลำละ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะครับไปเปิดที่สวนจตุจักรครับปรากฏว่าโอ้ผลตอบรับดีมาก หลังจากนั้นออเดอร์เข้ามาเยอะเพียบเลยครับ ท่านทำไม่พอตอนนี้แหละครับเห็นไหมเรือสำเภาอย่างนี้เป็นเรือมงคลครับ ที่มีคนมีความเชื่อบอกว่าทำมาหากินทำมาค้าขายนี่นะก็นี่ครับเรือสำเภา สร้างเหมือนกันครับแต่สร้างยากแต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจชอบ ทำมาครับไม่ว่าจะเป็นเรือสมัยใหม่เนี่ยนะอย่างเรือที่เกิดไฟไหม้แล้วก็แล้วแต่ท่านก็สร้างนะ จะได้เห็นภาพด้วยนะครับเห็นไหมเรือแบบสมัยใหม่ครับมายังไงบ้างเป็นเรือประมงเชิงประมงแล้วก็เรือพาณิชย์ทำครับ นั่งทำแบบมีความสุขแล้วก็มีรายได้โดยเฉพาะช่วงโควิดด้วยครับท่านบอกว่านี่นะไปอยู่ตรงนี้ทำด้วยความชอบสะสมไปเรื่อยสร้างไปเรื่อย ต่อเนื่องไปเรื่อยสำหรับการคิดออกแบบครับในที่สุดแล้ว ความสุขมันก็ตามมารวมทั้งรายได้ก็ตามมาคือไม่อดอยากกับพูดได้ง่ายนี่นะเห็นไหมฮะเรือสมัยใหม่นะครับก็ยังสร้างได้เรือประเภทประมงนี่นะลองฟังดูนะครับว่าคนใช้ความรู้ความสามารถเป็นพิเศษของตนเองนั้นสร้างความสุขให้กับครอบครัวและตัวเองอย่างไรบ้างครับ
หนึ่งผมมีใจรัก ตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ เคย ไปนั่ง ดูเรือสุพรรณหงส์ ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เสร็จแล้วก็ได้เห็น มาตลอด แล้วก็ เห็นว่ามีความ สวยงาม เป็นสมบัติ ชั้นสูงสุดของประเทศไทยเรา ก็เลย คิดว่า พออายุมากเนี่ย ก็ พอจะมีเวลาได้ทำ
เห็นไหมอายุเป็นเพียงตัวเลขปกติแล้ว73เราบอกว่าเลี้ยงหลาน
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่นี่ไม่ได้เลี้ยงหลานนะครับทำมาหากิน
อืม
ด้วยสิ่งที่ตนเองนะครับมีทุนอยู่แล้ว
ครับ
และก็ความชอบถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก นี่นะเมื่อสักครู่ต้นรายการเราเสนอไปแล้วครับโจรขโมยออกอาละวาดนี่นะโอ้โหมันตรงข้ามมัน
อืม ครับ
อืม
กับลุงนี่ครับ
อายลุงนะตัวเองแข็งแรง
เห็นไหม
ครับ
ตั้งเยอะนะแข็งแรงกว่า
ใช่ใช่ใช่
คือการได้ทำสิ่งที่ชอบอะครับมัน
ครับ
ค่ะ
คือความสุขชนิดหนึ่งที่หาไม่ได้
นะ ได้ใช้สมาธิดูด้วยสิ
ใช่ครับ
อืม
แกนี่ครับโอ้โหครับ
คือยิ่งกว่ามีเงินเอาเงินมากองไว้ตรงหน้ายังสู้ทำสิ่งที่
ใช่ใช่
ใช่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 
ชอบไม่ได้ใช่ไหมคะพี่กัมพู
ก็ใช่ครับไม่งั้นเราก็จะ
อืม
ครับ
จบเรื่องลุงแล้วนะฮะจบเรื่อง
อ่า